จัดมาให้แล้ววันนี้ เรามาลองเริ่มทำกันตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เตรียมชิ้นงานเตรียมสีอะไรเลยกันนะครับวันนี้ คลิปนี้ถ่ายทำเพื่อการศึกษาร้านมาโมดีไซน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เริ่มกันยังไง ครับ ก็ชิ้นงานมานะครับกระดาษทรายน้ำนะครับขัดผิวอันนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ พลาสติก เอ บี เอส งานใหม่นะมันยังเงาเงาอยู่เราก็จะมาขัดกระดาษทราย ให้เขาหายลื่นหายเงานะครับ แล้วอย่าบ้างใช้กระดาษทรายน้ำเบอร์ หนึ่งพัน นะครับหรือหกร้อย แปดร้อยแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์เขานะครับ พอล้างน้ำเสร็จเนี่ยเราขัดแล้วล้างน้ำเสร็จตากแห้งแล้วก็มาพ่นสี อันนี้พ่นสีพื้นนะครับ สีพื้นเราใช้สีสีพอใช้ได้นะครับ ก็ พ่นสีพื้นเป็นสีเทาก่อน นะครับ ก็เรื่องสีนี้นะครับก็แล้วแต่ลายฟิล์มนะครับว่าฟิล์มลายนั้น เหมาะกับสีอะไรนะครับเราชอบสีอะไร เอ่อถ้าเกิดเราคิดว่าสีเทาตรงนี้พอแล้วสีพื้นเทาเนี่ยพอแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเพิ่ม สีจริงอีกทีนึง อ่าใช้ได้แล้วเอาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสีจริงไปในตัวแต่ถ้าเกิดถ้าเราอยากได้สวยขึ้นหรือสีที่มันแตกต่างออกไปอีกหน่อยนึง อาจจะต้องหาสีเพิ่ม นะครับ ก็เป็นสีอื่นนะครับเป็นสีสีบอลบอลเข้มหรืออะไรเงี้ยหรือจะเป็น เอ่อสีฟ้าสีแดงอะไรแล้วแต่สไตล์คน นะครับแล้วแต่แล้วแต่ลายฟิล์มนั้นแล้วเราชอบเล่นแบบไหน นะครับเดี๋ยว เราทำดูอีกทีนะครับ เนี่ยนะ อาจจะพ่นสีพื้น นะครับพ่นสีพื้นก็แล้วแต่สไตล์คนนะครับบางคน อาจจะพ่นสองเที่ยวเสร็จ บางคนอาจจะสามเที่ยว สำคัญคืออย่าใจร้อนนะครับพ่นเที่ยวแรกให้บางๆนะครับบางๆก่อน นะครับ แล้วรอทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อเที่ยวสอง เที่ยวสองบางคนเนี่ยเขาอาจจะเสร็จเลยบางคนคิดว่า เฮ้ยขอเที่ยวสามอ่าแล้วแต่ ครับทำได้หมด เนี่ยอันนี้สอง อันนี้เที่ยวเดียวนะแต่สองเที่ยวเนี่ย เนี่ย จบแล้วเนี่ย อันนี้ก็ สีสีเทาเราไม่ อยากได้สีที่มันเข้มขึ้นใช่ไหมอ่านี่เราก็สีบอลเข้มมา มาลง สีเขาก็จะเข้มขึ้น ก็เหมือนกันก็จะพ่นสองเที่ยว บางคนก็สามเที่ยวเที่ยวแรกบางๆก่อนเที่ยวสองก็ เต็มก็มานิดนึงถ้าคิดว่าเต็มแล้วพอแล้วก็พอถ้าไม่พอก็อีกเที่ยวหนึ่งเป็นสามเที่ยว แล้วแต่ครับแล้วแต่สไตล์คนเพราะบางคน สาดสีนี่ช้านะฮะ บางคนสาดสีเร็ว ไม่เหมือนกัน นี่พอเราถ้าเราเสร็จแล้ว นะครับเราก็ ตากแห้งก่อน อันนี้พ่นสีจริง จริงๆช่างรู้สึกว่าจะเที่ยวเดียวจบเลย มันไม่มีผิดไม่มีถูกครับต้องลองกันดูครับ คิดว่าพอแล้วถ้าคิดว่าพอแล้วเราก็ เดี๋ยวเราก็รอให้ตากเขาแห้ง ตากแห้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชุบ ชุบฟิล์มกันนะครับ เราก็ต้องไปเตรียมบ่อ นะครับ เตรียมบ่อก็แนะนำถ้ายังไม่มีถังถ้าเกิดจะเป็นจำเป็นต้องซื้อก็ไปซื้อเป็นถังสี่เหลี่ยมเราจะควบคุม control เขาง่าย นะครับแต่ถ้าไม่มีเป็นกระมังกลมก็ใช้ได้ก็ใช้กระดาษกาวช่วยกั้นได้อย่างตัวอย่างนี้เรามีกระดาษกาวช่วย และใช้แกน แกนที่พันฟิล์มไปให้ให้เป็นประโยชน์นะงานชิ้นเล็กนะครับงานชิ้นกลางๆเราสามารถทำงานคนเดียวได้เนี่ยปล่อยให้ ให้ฟิล์มเขาค่อยๆลื่นไปเลื่อนไหลไปนะครับพื้นที่มันเหลือใช่ไหม ระหว่างฟิล์มกับกระดาษกาวแล้วก็ขยับกระดาษกาวเข้ามา เพื่อให้ ฟิล์มเขาไม่ ไม่แตกตัวไปเยอะไปเวลาพ่นสเปรย์ฟิล์มหรือสเปรย์กาวหรือบางคนเขาเรียกสเปรย์ขยายฟิล์มแต่ จริงๆแล้วมันก็คือ ตัวทำละลายให้ฟิล์มเนี่ย มันละลายออกไปเท่านั้นเอง นะครับพอมันละลายเพราะมันไม่มีที่ มันมีที่ไปตรงไหนมันก็จะไปไปทั่วเพราะฉะนั้นฟิล์มมันก็จะแตก นะครับ นั่นถึงต้องกั้นกั้นด้วยกระดาษกระดาษกาวนะครับบางคนไม่มี บางคนอาจจะใช้เป็น ฉากเหล็กฉากอลูมิเนียมอะไรอันนี้เป็นสเปรย์ฟิล์มนะฮะสเปรย์ฟิล์มหรือบางคนเขาเรียกสเปรย์ขยายฟิล์ม หรือบางคนเรียกสเปรย์กาวจริงๆมันก็คือตัวทำละลายที่ว่านะของ ของที่ร้านก็จะมีขั้นตอนให้ที่ข้างกระป๋องสเปรย์ให้นะครับ เขย่าให้ทั่วเสร็จแล้วก็พ่นพ่นก็สองเที่ยวสามเที่ยว จะจะสองเที่ยวสามเที่ยวก็แล้วแต่สไตล์คนนะครับ ที่สำคัญคือเราลองสังเกตว่ามันมันทั่วไหมถ้ามันทั่วแล้วก็พอ ฟิล์มลายนี้เป็นฟิล์มลาย C หนึ่งศูนย์เก้าห้า B นะครับหน้าฟิล์มห้าสิบเซน นะครับ ตัดความยาวต่อเนื่องได้ อันนี้จะลองชุบสีบอลเข้มให้ดูก่อน เอียงชิ้นงานเล็กน้อยแล้วก็จุ่มลงไป นะครับแล้วก็ ชุบขึ้นมาเอามาดูโอเคไหม นะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็ล้างคราบ เขาจะมีคราบเหนียวเหนียวอยู่นะครับพอแช่น้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอา เอ่อ ล้างคราบเหนียวออกแล้วก็ไปตากแห้ง ตากแห้งเสร็จแล้วก็ไปเคลือบเงาด้วยแลกเกอร์จะ วัน เค ทู เค แล้วแต่ชอบ อันนี้ลองอีกละอีกสีหนึ่งนะอันนี้เป็นสีสีเทาเราไม่ได้ใช้สีจริงเอาสีเทาเลยสีเทาเป็นสีจริงไปในตัวเลย นะครับ ก็ประหยัดงบไปนะประหยัดงบสีสีจริงไป ก็แล้วแต่สไตล์คนบางคนอาจจะชอบสีแบบนี้แค่นี้พอแล้วอ่า แต่ว่าบางคนก็ว่าเอ๊ะ น่าจะเข้มอีกนิดนึงก็ต้องคุณก็ต้องลงสีจริง เพิ่มเข้าไป เดี๋ยวเราลองมองสีขาวสีขาวก็เป็นสีพื้นเลย ก็ง่ายเหมือนกัน นะครับจับชิ้นงานเอียงเอียงเล็กน้อยแล้วก็พ่นชุบลงไป ลายนี้สีขาวก็สวย นะครับ ก็คือพอเราชุบเสร็จแล้วนะครับต้องแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะครับ อ่าสักพักหนึ่งเสร็จแล้วก็ล้างคราบ คราบเหนียวเหนียวคราบเมือกเขานะครับ ล้างเสร็จแล้วก็ไปตากแห้งตากแห้งเสร็จแล้วก็ไปเคลือบเงา นะครับอยากได้ วัน เค ทู เค ก็เอาเลยต้องการเงามากเงาน้อยนะครับ สนใจอยากเป็นช่างก็สั่งซื้อได้นะครับ